สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา renovate apartment ในเมือง Evergreen Harbor ไม่ใช่แค่ City Living นะคะ ที่มี apartment สำหรับภาคเสริม Eco Lifestyle เนี่ย ก็มี apartment ติดมาให้เหมือนกัน แต่ติดมาให้น้อยนิดกระปุกกระปิกมาก และนี่ก็คือ apartment ที่เราจะต้องเช่าในราคา 600 เหรียญ เราได้นำซิมของเรามาลงไว้นะคะ เพราะว่าเราอยากจะจำกัดงบประมาณในการ renovate apartment ครั้งนี้ด้วย ขั้นแรกเลยนะ mheemeesim อยากแบ่ง floor plans เองค่ะ เราจะเข้ามาที่โหมดสร้างแล้วก็ไถทั้งล็อตนี้ทิ้งไปเลย คือความรู้สึกเราอะไอติ่งข้างในเนี่ยมันจะต้องเป็นห้องนอน แล้วมันก็ควรจะต้องมีห้องน้ำที่สักประมาณ3คูณ2 tile อย่างเงี้ยน่าจะกำลังดี แต่ทีนี้ติ่งนี้ถ้ามันเท่ากับห้องน้ำแบบเนี้ยมันน่าจะกำลังสวย งั้นอพาร์ตเมนต์นี้เราทำแค่1ห้องนอนดีกว่า ใครมาเล่นและตั้งตัวได้ก็ renovate เอาหรือว่าจะย้ายที่ก็ได้ พื้นของ Eco Lifestyle ก็คือสวยมากค่ะคุณผู้ชม สวยแบบดูดิหูเอา grid ออกให้ดูอีกทีหนึ่ง detail คือดีมากเป็นพื้นที่cozy โคใจอบอุ่นและจริงใจ ถ้าเราได้พื้นแล้ว เราอาจจะต้องมาลงตู้เย็นก่อนดีไหม ห้องครัวแพ็คเนี้ยไม่มีหรอก งั้นเราจะไป filter base game นะคะ และเราก็คือจะกำจัดงบในการสร้างด้วย เพราะฉะนั้นเราจะใส่ของทุกอย่างที่ถูกและพอดูได้ ตอนนี้เราใช้เคาน์เตอร์ธรรมดาธรรมดาไปก่อน แปะลงไปแบบนี้เลย ส่วนบริเวณด้านนี้เราจะเอาเคาน์เตอร์มาหันหลังกลับไปนะคะ แล้วก็ค่อยๆ แปะเข้าไปแบบนี้ให้ด้านหลังตรงนี้มันดูเป็นเรียบๆ แล้วก็มีลิ้นชักอยู่บริเวณด้านในโต๊ะกินข้าวใน debug ของ Eco Lifestyle มีสีเขียวตัวนี้น่ารักมาก เราจะเอาเขามาฝังเข้าไปแบบนี้เลยนะคะ เก้าอี้กินข้าวของ Eco Lifestyle ทีนี้เราต้องทุบเคาน์เตอร์อันนี้ทิ้ง แล้วก็ดูดเคาน์เตอร์ตัวเดิมมา เพราะว่าตอนนี้เราเปิดเป็นเคาน์เตอร์ on อยู่เราจะปิดให้มันเป็น off ตรงนี้นะ ตรงนี้นะ ปิด on ปิด off ที่เราจะปิด off เนี่ย เพราะว่าเราต้องการเลือก piece เข้ามุมด้วยตัวเราเองค่ะ ไม่งั้นเขาจะ auto กัน อ่ะสมมุติว่าเราได้แบบนี้แล้วใช่ไหมคะ เราจะทุบเคาน์เตอร์ตัวนี้ทิ้งแล้วก็จับตู้เย็นกดปุ่ม Alt ในมือเลื่อนเข้าไปให้ชิดที่สุดแบบนี้ ทีเนี้ยเราอยากจะให้ทำกับข้าวตรงเนี้ยคุณผู้ชมเราจะทำยังไงดีอะเราอยากใส่เตาเข้าไปแต่คือด้วย floor plan มันไม่เอื้ออำนวยเลย แล้วถ้าสมมติว่าเราใส่เตาเข้าไปแบบนี้ใช่ปะแล้วเราก็ไปที่ผนังห้องเลือกไปที่ half wall เอามาขีดไว้ตรงนี้ มันไม่ต่อเนื่องกันอีก ฉันจะต้องทำยังไง หรือว่าอันนี้ฉันจะใส่เข้าไปแบบนี้ โต๊ะออกไปก่อนนะ แล้วก็เตา <laughs> อ่ะไม่งั้นนะเราเอาเตาไว้ตรงนี้ได้ใช่เอาแล้วเราทุบไปทำไมวะชิ้นนั้นเราเอาชิ้นเนี้ยมาวางไว้ก่อน วางไว้ทำไมไม่รู้อ่ะทุบชิ้นนี้ทิ้ง copy ตัวนี้เข้ามา แล้วก็ปรับให้มันโค้งมนแบบนี้ กระเถิบชิ้นนี้เข้าไป เพิ่มความสูงให้กับ half wall แล้วก็ให้เขาล้างจาน อุ๊ย มันติดกับอันเนี้ยทำไมเราไม่ชอบให้มันที่ล้างจานติดกับเตา เราก็ไม่รู้นะ เราเหมือนอยากจะเว้นอีกช่องนึงอะบ้านมันเล็ก อาศัย hood สีขาวๆให้เขา upper cabinet เนี่ย เราจะเอามากด Ctrl 9 ขึ้นไปทีหนึ่ง เพราะว่าอยากจะให้บนตู้เย็นเขาได้มีจานไว้โชว์ด้วย นี่มันจะพอดีกันเลยเหมือน built in เลยเห็นไหม แล้วก็ต้องใช้ของ base game นะคะ เพราะว่า Eco ไม่มี upper cabinet นะ พื้นใน Eco Lifestyle เขาจะมีพื้นไม้ตัวนี้ค่ะ ที่เป็นรูปทรงของ hexagon เราจะเอามาแบ่งพื้นที่ให้ดูว่าเป็นห้องครัวนะ แต่ทีเนี้ยถ้าแบ่งพื้นที่แล้วเราจะขอจัดการ DIY อะไรนิดนึงได้ไหมด้วยการที่ตีปิดห้องแบบนี้ไปเลย จับห้องข้างในเราลดแพลตฟอร์มลงไปหนึ่งระดับ ทุบรั้วทิ้งไปนะคะ เปลี่ยนสีของแพลตฟอร์มตรงนี้ให้เป็นสีขาวจั๊วะแบบนี้เลย และวอลเปเปอร์ของ Eco Lifestyle ก็คือดื้อมากนะคะคุณพี่ นี่มันเป็นเหมือนปูนที่ด้านล่างเป็นสีเขียว ด้านบนเป็นสีเทา และเขาก็มี piece ที่เป็นสีเขียวเต็มๆแบบนี้ด้วยทุกคน สวยมากติดไปทั้งห้องเลย เอ้า บ้านวันนี้ธีมสีเขียวอ่อนเหรอคะ ไม่ได้ตั้งใจนะ เห็นมันสวยดีอะก็เลยเอา แล้วเรากำจัดงบใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราจะมาทำโซน living space กันก่อนเลยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีเงินไปแต่งห้องอื่นต่อเด้อ โซฟาสีเขียวอ่อนของ Eco Lifestyle ตัวนี้ก็คือน่ารักมากคุณพี่ ต้นไม้ด้านใต้ทีวีอุ้ยมันน่ารักไปหมดเลย ทีวีใน debug ของ Eco Lifestyle ราคา 25 เหรียญก็คือใช้ไปก่อนนะ เดี๋ยวจะขยายทีวีให้ ใหญ่ไปปะเราว่าใหญ่ไปนิดนึงอะไม่เป็นไรเล็กๆ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเงินเหลือเรามาเติมทีวีให้นะ แต่พรมคุณพี่เขาแพงอยู่นะ ทุกคนพรมราคา 360 โต๊ะหน้าทีวีเขาก็มีนะคะ น่ารัก 80 เหรียญเอง ใหญ่เกิน ใหญ่แบบเกิน ประตูยังไม่ได้ติดเลย เข้าห้องนอนห้องน้ำเนี่ย และประตูของเขาสวย อย่าบอกใคร เขาจะมีชั้นวางอะไรพวกนี้ด้วยค่ะ 65 เหรียญ ใครชอบเล่น Rags to Riches นะ มีแพ็คนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน ด้านหน้าบ้านเหงาๆตรงนี้ เราเอาตู้อะไรมาไว้ข้างๆเหงาจริง โอ้โห เหงาแบบเหงาจ้าสิ่งจำเป็นต้องใช้มันต้องมาก่อน เข้าไปในห้องนอนติดพื้นซะ ผนังในห้องนอนเราจะใส่เป็นผนังไม้แบบนี้ไปเลยนะคะ ทั้งห้องเลย แล้วเราจะเอาผนังไม้ที่เป็นแบบไม้ทั้งผนังอะไรอย่างเงี้ยเอามาเล่นลูกเล่น แต่จะเล่นตรงไหนอะเหรอ ไว้เป็นเรื่องของอนาคตเราพูดทำไม เรามาดูเรื่องหน้าต่างกันค่ะ ฟีเจอร์ของหน้าต่างในเกม The Sims 4 เนี่ย หลังจากอัพ patch ล่าสุด หรือ patch ก่อนหน้าล่าสุดก็ไม่รู้ เราสามารถติดหน้าต่างบนอพาร์ตเมนต์ได้เองแล้วเราอย่าไปดูเรื่องนอกตึกเลยนะคะ เรามาสนใจเรื่องด้านในตึกกันดีกว่า เราต้องการหน้าต่างที่ถูกแล้วก็ใหญ่ เราจะได้take view ได้ ส่วนห้องน้ำก็อาจจะเป็นหน้าต่างที่ให้แสงลอดเข้ามาแบบนี้ โซนด้านในห้องนอนเรามาลงเตียงกันเลยค่ะ เตียงจาก Eco Lifestyle ราคา 1,390 แต่มันน่ารัก น่ารักแบบเอาเหอะ ใช้ตัวนี้เหอะ แล้วก็ลงทุนกับพรมเขานะคะเพราะพรมเขาน่ารักมาก ย่อสักหนึ่งขนาดแล้วก็แปะลงไปเลย ให้มันหมิ่นเหม่ออกมาตาปลายเตียงแบบนี้ผ้าม่านสีเขียวอ่อนตัวนี้ราคา 40 เหรียญ โต๊ะข้างหัวเตียงที่เข้าเซตกันค่ะ สีเขียวๆแบบนี้ 60 เหรียญเองนะคะ ถูกมากนะในห้องนอนเดี๋ยวเราจะเติมตู้เสื้อผ้าไปให้ ตู้เสื้อผ้าขอใช้เป็นตัวที่ถูกที่สุดเลยแล้วกันนะคะคุณผู้ชม จะใช้เป็นสีขาวๆไว้หน้าห้องแบบนี้ เห็นโซนเข้ามุมแบบนี้อยาก DIY ที่นั่งเล่นคอมพิวเตอร์ค่ะ งั้นเดี๋ยวไว้มาทำกันรอก่อนว่าเงินเหลือหรือเปล่า ด้านในห้องน้ำเราจะมามโนว่าพื้นไม้อันนี้เป็นพื้นไทยส่วนวอลเปเปอร์ด้านในห้องน้ำเราจะใช้อันนี้ค่ะ Clean Slate คือหมี่มีซิมจำชื่อวอลเปเปอร์ตัวนี้ได้เพราะเป็นวอลเปเปอร์โปรดในใจ คุณผู้ชมดูสีขาวนะ โคตรสวยสวยปะสวยมากเนี่ยเขามีที่ล้างมือส 395 ก็เอาเรื่องอยู่นะ มีโถส้วมที่เข้าเซตกันค่ะขาวๆเขียวๆ แล้วก็มีอ่างอาบน้ำที่เข้าเซตกันเหมือนกันเอามาวางไว้ อุ้ยน่ารักก็และกระจกเต็มตัวที่สองหน้านะของ Eco Lifestyle ก็คือแบบ ถูกสุดเลยอะเราเอามาซ่อนไว้ด้านหลังตรงนี้ แล้วก็กด Ctrl 9 ขึ้นมาสัก 2 ทีนะคะ ให้เป็นเหมือนกระจกยาวๆอยู่ด้านหลังที่ล้างมือทิชชู่เช็ดตูดจากของBase Game ผ้าม่านเราอาจจะต้องเลือกเป็นของ Eco Lifestyle แต่ในห้องน้ำเนี่ยเราจะเลือกเป็นสีขาวให้เขานะคะ แล้วอาจจะต้องค่อยๆกด Alt ขยับตัวอ่างไม่ให้มันกินกับผ้าม่านพรมจะใช้พรมสีขาวของ Base Game วางลงไปตรงกลางแบบนี้เลยค่ะ เหลือเงิน 9,253 เราขอทำมุมนี้ก่อนเลยคุณผู้ชม มุมคอมพิวเตอร์ที่เราอยากจะ DIY ขึ้นมา และใช้แค่ภาคเสริม 2 แพ็คเท่านั้น Base Game กับ Eco Lifestyle มันจะต้องมีโต๊ะนั่งเล่นคอมก่อน ขอที่ถูกที่สุดของ Eco นี้ใช่ไหม140 เอามาวาง คอมพิวเตอร์ถูกๆไปก่อนนะ สักเครื่องหนึ่งเพราะว่าคอมพิวเตอร์เกมนี้มันแพง เก้าอี้เล่นคอมพิวเตอร์แบบชิลๆ หลังจากนั้นเราจะจับที่โต๊ะย่อลงด้วย left bracket key แล้วยัดเข้าไปให้ลึกที่สุดแบบนี้ มาที่หมวดหมู่ surface เลือก display เลือก shelf ที่ชอบเลยนะคะ แล้วอาจจะใช้ shelf ตัวนี้หรือเปล่า เล็งให้ดีนะ แล้วลองแปะลงไปดูว่าชอบไหมมันจะเหมือนมีเก๊ะอยู่ด้านล่าง หรือว่าเราจะใช้ shelf ตัวนี้ดี เพราะว่ามันมีความไม้อ่อนๆ แล้วก็มีความไม้ขาวๆไม้อ่อนๆ แล้วว่ามันน่าจะเข้ากันกว่านะ เราจะเอามาแปะลงไปแบบนี้เลยใจเราก็อยากจะทำเป็นตัว L แบบนี้นะคะ เพราะว่ามันมีไม้อ่อนๆขึ้นมาแล้วมันน่ารักอะคุณผู้ชมเห็นมุมด้านในไหมแต่ประเด็นเลยก็คือมันชิดหัวเตียงเกินไป อยากได้ความเก๊ะด้วยอะคุณผู้ชม ถ้าเอาอันนี้มาวาง <laughs> ประกอบของอีกแล้ว ประกอบทำไมก็ไม่รู้ นี่นี่นี่อันนี้น่าจะสวยนะ ให้มันมีความไม้อ่อนๆ อุ้ยเดี๋ยวนะ เราจะมี top กระจกโผล่พ้นขึ้นมาตรงนั้นได้ไหม ไม่ได้หรอ แล้วถ้าอันนี้ลงมาเตี้ย อ๋อ คอมพิวเตอร์เราอยากได้อย่างเงี้ยแล้วเป็นที่วางของกระจกขึ้นมา แต่คอมพิวเตอร์มันลอยนะ ดับฝันค่ะ ต้องแบบนี้เท่านั้นเลย แบบมีเก๊ะข้างๆ ว้าย น่ารักจัง เข้ามาที่โหมด Decoration ตะกร้าผ้าของ Eco Lifestyle เราจะเอาเขามายัดไว้ใต้โต๊ะนะคะ อาจจะย่อนิดนึง แล้วก็ยัดเข้าไปเพื่อที่จะบังโต๊ะแค่นั้นเลย แต่ถ้าเขาเหงาแล้วก็เอารูปตัวนี้ 390 เลยเหรอ ที่มันมีความน่ารักของภาพถ่าย ย่อลงค่ะคุณผู้ชม ย่อแบบนี้แล้วก็วางไว้ข้างๆตะกร้าผ้า โอ้โห ยังเห็นขาโต๊ะอยู่อีกแล้วเนี่ย อ่ะมาถึงนี้นิดนึง อยากเพิ่มความน่ารักก็เอาตัวกลมๆที่มีดอกไม้อันนี้เอามาย่อลงนะคะ ที่หัวนอนเราจะเอาช่อดอกไม้แห้งอันนี้นะคะ มาวางไว้ เดี๋ยวนะ Eco Lifestyle มี awning ตัวนี้ 260 เหรียญเลยเหรอ แล้วมันเป็นกระจกแบบเนี้ยคุณผู้ชม คือเอามาแทน shelf อันนี้ เราจะได้โต๊ะแบบกระจกใสบางๆที่กั้นตรงกลางเท่านั้น โห มันสวยจังอะเอาดิ เอาเลยอะเอาของตกแต่งมาวางไว้บน awning หรือว่าเราจะเรียกโต๊ะทำงานแบบ Eco ก็ได้นะคะ หน้าตาก็จะออกมาแบบนี้เลยค่ะ ใช้แค่ base game แล้วก็ Eco Lifestyle เท่านั้น ถัดมาด้านหน้าบ้านตรงนี้เราจะเริ่มตกแต่งบ้านกันจริงจังแล้วนะ เอารูปเพชรเขียวมาแปะไว้ มีหนังสืออยู่บนตู้เสื้อผ้า แล้วก็กองเสื้อ หัวมุมห้องด้านในเราจะใช้ไฟ debug จาก Eco Lifestyle นะคะ เอามาแปะไว้ แต่ว่า อยากจะใช้เป็นไฟที่หัวกลมๆเขาเป็นสีขาวแบบนี้วอลเปเปอร์ด้านหลังหัวนอนเราจะใช้เป็นไม้แบบนี้ไปเลยไม่ให้มันมีสีเทาเลย บนหัวนอนจะแปะรูปภาพถ่ายแนวนอนแบบนี้ทุบซอสไลด์ในห้องนอนทิ้ง แล้วเติมไฟของ Eco Lifestyle ไปกลางห้อง ปลายเตียงก็คือเหงามากคุณพี่ อาจจะต้องใช้ตู้เนี้ยซ้ำอีกทีหนึ่งนะ เพราะตู้นี้อยู่ตรงไหนก็สวยจริงๆดูดิ ไม่ต้องตกแต่งอะไรแล้ว สวยเลย สิ่งที่ขาดไปคือต้นจักกะจีขาในห้องนอนค่ะ โอ้มืดนิดนึงนะ เพราะว่ากลัวเงินหมด ออกมาหน้าห้องนอนหน้าห้องน้ำนะคะ จะเป็นโถงทางเดิน เราจะเอาตัวตกแต่งผนังที่เป็นเหมือนต้นน้องบองมาแปะไว้ด้านบน แล้วอยากจะให้มี console table สักอันหนึ่งนะคะ ก็จะเอาเป็นโต๊ะตัวนี้มาวางไว้ อารมณ์แบบด้านหน้าห้องน้ำมาคุณผู้ชม อยากให้มันมีตะกร้าพงตะกร้าผ้าอะไรด้วย มีผ้าเช็ดตัวแบบว่าเตรียมเข้าไปอาบน้ำนะ มีกระถางผ้าที่ฉันยังไม่ได้ซักเลย เธอจะไปอาบน้ำแล้วหรออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีเทียนสักอันหนึ่งเพิ่มแสงสว่างเข้าไป เหลือ 4,600 อุ้ย เราทำได้ดีเลยนะเนี่ย หยิบรั้วนะคะ เอามาตีกั้นห้องไว้แบบนี้ แล้วด้านหน้าห้องเราจะลดระดับแพลตฟอร์มลงไป 1 อัน เปลี่ยนสีพื้น เปลี่ยนสีแพลตฟอร์ม ตีผนังปิดไปแบบนี้เลย และเอา archway มาติดไว้อีกทีหนึ่ง เป็นโซนแบบว่า foyer เล็กๆนะ ก่อนจะเข้าห้องจริง ๆ แล้วหัวห้อยหมวกห้อยเสื้อโค้ทของ base game เอามาแปะไว้ด้านหน้าห้อง กระจกเต็มตัวสักอันไว้ทางด้านหน้าเข้าบ้านเนาะวอลเปเปอร์ตรง half wall ตรงนี้เราจะติดเป็นไม้ไปเลยนะคะของ Eco Lifestyle แต่ทำไมแสงมันถึง bug อะมันต้องมีไฟตรงนี้แล้วก็ไฟตรงนี้อ๋อเพราะว่ามันอาจจะคิดค่าเป็นห้องเนาะเรากั้นผนังไว้ เอ๊แต่เราก็ใช้ half wall ไม่ใช่ผนังนี่นาไม่เป็นไรอย่าไปสงสัยเยอะค่ะ เปลี่ยนขอบด้านบน half wall ให้เป็นสีไม้อ่อนๆ แปลว่าตอนนี้เราจะยัดโต๊ะเข้าไปไม่ได้แล้วนะเราอาจจะได้แค่เอาโต๊ะไปพิงไว้ด้านใน เอ้าหมี่มีกระเด็นออกมา เพราะอะไรอะเข้าไปนั่งได้ปะโอเคยังเข้าไปนั่งได้อยู่บนโต๊ะกินข้าวก็จะมีดอกไม้ตั้งกลางโต๊ะแบบนี้สวยๆ ของ Eco Lifestyle เนี่ยมันน่ารักของแท้เลยอะแล้วเขาก็มีถาดน้ำด้วยอุ้ยเราลืมสิ่งนี้ไปได้ยังไง อยากได้อะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจัดเองนะคะ อาจจะมีดอกไม้เอียงมาฝั่งคันนี้ แล้วก็มีถาดน้ำไว้บนโต๊ะเผื่อกลับมาจากข้างนอกไงและหิวน้ำก็จะได้มากินลากโต๊ะกลับเข้าไปที่เดิม ในหลืบในมุมนะคะ เราจะเลือกต้นไม้ของ Eco Lifestyle มันใบมันฟูจริงนะ แต่ว่ามันสวยมันกินพื้นที่ด้วยดี กลับมาที่ห้องรับแขกเราอยากจะใส่โคมไฟสักอันนึง เป็นโคมไฟใน debug นะคะของ Eco Lifestyle อาจจะมาใส่ไว้เฉียงๆแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็เอาของตกแต่งที่เป็นตะกร้าผ้าของเขาเอามาวางแซมไว้ใกล้ๆกันให้มันดู cozy โคใจ แล้วก็คือฝั่งเนี้ยเดินเข้ามาก็คือโล่งมากเลยนะ แต่มันก็เหมือนอารมณ์แบบว่า feel ทางเดินปะหรือว่าเราเอาตะกร้าผ้าไว้ฝั่งคันนี้ใช่ไหมคะ แล้วเอาโคมไฟขยับเข้ามาบริเวณด้านนี้ เติมตัวตกแต่งด้านหลังทีวีนะคะ เป็นตัวติดผนังเนาะให้ผนังมันได้มีอะไรบ้างใส่เข้าไปแบบนี้โอ้โห แต่เหมือนมันจะทิ่มแทงออกมาเลยแต่ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่ามันอยู่ด้านหลังทีวีใช่ไหมพูดให้กำลังใจตัวเองเข้าไว้อะลองเปลี่ยนไฟดูไฟห้องรับแขกเราจะใช้แบบเดียวกันในห้องนอนโซนตรงที่กินข้าวก็เช่นกันนะคะส่วนไฟในห้องอาหารเนี่ยเราจะมาใช้เป็นไฟตัวนี้ที่มันมีความแบบว่าเมทัลเข้ามาเอี่ยวเพิ่มนิดนึงแล้วก็ตัวนี้จะเอาไปใช้ในห้องน้ำด้วยส่วนบริเวณ hallway ตรงนี้เราจะมาใช้เป็นไฟที่ติดกับผนังนะคะแล้วเราจะทำการ shift เขา3ทีค่ะโอ้ shift ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นของใน debug เนอะเราจะเอาเขามาย่อขนาด2ขนาดแบบนี้แล้วเราจะเอามา DIY เป็นโคมไฟหน้าห้องนอนในสไตล์แบบของเราเองก็จะได้หน้าตาโคมไฟด้านหน้าห้องแบบนี้เลยนะเหลือเงินตั้ง 2,452 สิ่งที่เราตั้งใจจะอัปเกรดเลยนะคะก็คือคอมพิวเตอร์ค่ะทุบทิ้งไปได้เลยได้คอมพิวเตอร์ดีๆเลยเปลี่ยนคอมพิวเตอร์ไม่พอเติม corkboard ให้ด้วยค่ะเป็นบอร์ดการทำงานอะเนาะแปะไว้ให้ดูอุ้ยดูเติมเต็มเงินยังเหลืออยู่ค่ะในห้องนอนตรงเนี้ยเราจะเอาแอบเทียนนะคะอยากจะแอบให้มันมาเติมบนเนี้ยมันจะได้มีแสงสว่างเพิ่มขึ้นมายังเงินเหลืออยู่ค่ะเราจะเอาหนังสือมาเติมไว้ใน shelf ห้องนอนโอ้เขามีชั้นโชว์ของอันนี้ด้วยอุ้ยน่าเอามาวางไว้ตรงนี้จังเลยเอาแล้วต้นไม้ต้นเนี้ยถ้าใหญ่เกินไปแล้วเราย่อเขาได้ปะคะคือต้นไม้ก็อยากได้ shelf <laughs> shelf ก็อยากได้เราละโมบไปหรอทุกคนอันนี้มีที่อยู่ให้ต้นไม้แล้วค่ะให้ต้นไม้เขามากินอยู่ที่หน้าประตูอยากชิดเข้าไปอย่างเงี้ย ทำไงดีอ่ะหรือบ้านเราจะไม่ต้องมีต้นไม้อ่ะหรือต้นไม้โอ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 ้พอต้นเล็กแล้วพอเขาต้นเล็กแล้วเขามาอยู่ตรงนี้แล้วเขาโอเคบริเวณนี้เราจะได้มี shelf ที่มีการตกแต่งด้วยอะไรอ่านหนังสือเจ้าเดิมมีทิชชู่วางอยู่สักอันหนึ่งรูปภาพนิดหน่อยแล้วก็มีหนังสือวางไว้ตรงไหนได้ก็วางพรม base game มีสีเขียวตัวนี้นะคะเราจะเอามาย่อ2ขนาดแล้วก็วางไว้หน้าซิงค์ล้างจานเอ้าลืมขยะเราซื้อขยะอันนี้ได้เลยเหรอขยะที่จะทำให้การเงินของเรามันคล่องตัวนี้แปะไว้เลยเอ้าลืมแต่งห้องครัว <laughs> โล่งเชียวคุณพี่แต่งไว้ตรงนี้ละกันเวลาแบบถ่ายรูปจะได้มองเห็นในหลืบไม่ต้องไปดูนะคะมีกระดาษมีตะหลิวมีผลไม้สักนิดไปได้เครื่องชงกาแฟอันนึงเลยนะเอาเคาน์เตอร์ออกมาเอากระดาษเข้าไปข้างในผลไม้อยู่ตรงนั้นแล้วก็ตะหลิวอยู่ข้างๆเตาแบบนี้เงินเหลือเงินเหลือเงินเหลือด้านในตรงนั้นใส่ต้นไม้ได้นี่ต้นไม้สักต้นนึงแป๊บนึงนะทำไมเงามันดิ้นน่ะทั้งๆที่มันก็เอ้ยขนาด snap ก็ดิ้นเดี๋ยวก่อน bug เงาเหรอไม่เอาทนดูไม่ไหวจริงอันนี้ดิ้นปะอันนี้ไม่ดิ้นทำไมอ่ะทำไมอันที่จะเอามันต้องดิ้นด้วยอ่ะไม่เป็นไรจัดดอกไม้ไปเลยค่ะเต็มที่กับชีวิตพ่อและห้องครัวทีเนี้ยเราจำได้ว่า Login Rewards เนี่ยของ Base Game มันปลดล็อกหมอนมานะเราซื้อได้ปะ <gasps> ได้เว้ยกด Ctrl 9 ซักถ้าจำไม่ผิด4ครั้งแล้วเอามาพิงไว้อุ๊ยหมอนใบละ85คุ้มนะมันทำให้บ้านนี้สวยขึ้นมาและนี่ก็คือห้องที่ตกแต่งเสร็จแล้วมี playtest ด้วยตัวเองเลยด้วยการไปหยิบหนังสือแล้วก็เอามานั่งพิงหมอนด้วยเหรอสบายไหมจ๊ะอ่ะเก็บหนังสือก่อนเจ๊แล้วมาดูทีวีสิว่าดูได้บ่นั่งดูทีวีได้นะคะทำครัวไม่ได้เพราะว่าเคาน์เตอร์เต็ม <laughs> ก็ไม่สงสัยหรอกจริงๆเพราะว่าแต่งเยอะแยะไปหมดเลยอะไม่เป็นไรเดี๋ยวจะเอาของทุกอย่างย้ายมาด้านในแบบนี้แล้วก็ตะหลิวเนี่ยอยู่บนเคาน์เตอร์นี้ใช้ไม่ได้หรอจริงเหรอไม่อยากเชื่อเลยอะจะทำได้ไหมอะไหนลองดูซิอะคุณหมีมิ resume Burmese samosa ได้หรือยังโอเคได้แล้วนะมีใครสงสัยไหมว่าหมีมีเมื่อกี้หมีมีหยิบขึ้นมาเขาอาจจะทำไม่ได้ก็ได้นะถ้าสงสัยเดี๋ยวเราเอาอันนี้แช่ตู้เย็นนะคะแล้วเราลองกดทำใหม่ก็ได้เพราะเราก็สงสัยอะอันนี้ลองทำเป็น mac and cheese yeah เดินมาทำเอ้าไม่ต้องใช้เคาน์เตอร์เหรอแต่ถ้าซิมเขาเทตรงเนี้ยมันก็ assume ว่าได้เหมือนกันใช่ค่ะใช้ได้นะคะหมีมีมา eat มักกะโรนีหน่อยเร็วไปกินที่โต๊ะทานข้าวนั่งข้างในสุดนั่งข้างในสุดคุณมิเข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้จริงๆหรือว่าเป็นเพราะของติดผนังอันนี้เหรอแป๊บนึงนะขอย้ายออกมาก่อนแล้วเอ๊ะเข้าไปได้ไหมได้อุ๊ยติดของติดผนังเหรอโห แล้วเราจะเอาอะไรมาตกแต่งอะรูปภาพ base game เหรอ อะเอาภาพนี้แล้วเอามาขยายขึ้น <laughs> โคตรอนาถเลยอะเงินจะหมดแล้วอะเขาไม่เด้งออกมาคิดว่าน่าจะได้นะคะไหนเข้าไปนั่งใหม่ดิโอเคผ่านฉลุยค่ะคิดว่าห้องโซนเนี้ยไม่น่ามีอะไรแล้วมาชิงช่องดีกว่าเข้าไม่ได้รู้แล้วติดไฟแน่เลยเพราะว่าไฟอันนี้มันแบบว่าย้อยระยุงระยางลงไปอะแต่ในห้องครัวเนี่ยที่เข้าได้เพราะว่าเรากดพื้นลงไปหนึ่งระดับงั้นถ้าสมมุติว่าเรากดพื้นห้องนี้ลงไปหนึ่งระดับแบบนี้คุณผู้ชมคิดว่าไงคิดว่าเขาจะเข้ามานั่งฉี่ได้ไหมทำไมเราต้องเล่นกับระบบก็ยังเข้าไม่ได้อยู่ดีเอ้าแล้วห้องครัวเข้ามาได้ไงอะห้องครัวเข้ามายืนล้างจานได้ปะ wash hand <gasps> ติดไฟ โอ้ my god สร้างอะไรพึง play test ไว้เสมอเมื่อวานใช้ได้วันนี้อาจจะใช้ไม่ได้งั้นเราเอาเป็นไฟลูกโลกนะคะอยู่ในห้องครัวหนึ่งอันแล้วก็โอ้ เงินหมดเดี๋ยวนะคุณพี่แล้วถ้าเราย่อไฟอะได้ปะอะย่อไฟ <laughs> เงินหมดย่อไฟอันเดิมได้ปะได้ยังมาล้างมือดิโอเคได้แล้วเว้ย เพียงแค่นี้นะคะเพียงแค่เราย่อไฟลงหนึ่งขนาดซิมก็สามารถมานั่งชิงช่องแล้วก็ล้างมือได้อาบน้ำให้ดูหน่อยสิจ้าคนสวยเยี่ยมยอดค่ะใช้งานได้อะอยากเล่นคอมมากใช่ปะเห็นจะเดินมาหลายทีละบรรยากาศการนั่งเล่นคอมในห้องนอนนะคะก็หน้าตาแบบนี้เลยอู้ต่อไปนะเดินเข้ามาข้างในได้ปะเดินไม่ได้ติดอะไรเหรอไหนลองเดินเข้ามาตรงนี้สิติดเตียงมันติดได้ไงอะแล้วถ้าสมมติว่าเราดันเตียงเข้าไปข้างในแบบนี้แล้วเราก็จะดันเชลฟ์อันนี้ถอยหลังเข้าไปแบบนี้มาดูกันว่าจะเข้าได้ไหมเดี๋ยวนี้เอะอะอะไรเดินไม่ได้เดินเข้ามาได้ละเข้าได้อีกไหม ได้แล้วแปลว่าเราจะ relax ด้านบนนี้ได้แล้วถ้าเราเปิด ReShade ได้ซิมของเรานะคะห้องอพาร์ตเมนต์ของเราก็จะหน้าตาประมาณนี้ไม่ว่าจะมุมไหนพอมี ReShade เกมของเราก็จะสวยขึ้นมาพันเท่าล้านเท่าห้องรับแขกที่สีเขียวอ่อนธรรมดาก็กลายเป็นสีเขียวอ่อนที่ดูพิเศษขึ้นมาทันทีหรือแม้แต่ห้องครัวที่ใช้ของถูกๆ ReShade ก็จะทำให้ครัวของท่านดูดีขึ้นมาภายในบัดดลแต่ก็อย่าลืมกลับเข้าสู่ความเป็นจริงกันนะคะ จะบอกแบบนี้ว่าเราอยากทำคอนเทนต์ renovate อพาร์ตเมนต์ใน Evergreen Harbor มานานมากแล้วค่ะ นานมากแบบมาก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 ประจวบเหมาะกับช่วงเนี้ย gameplay bug เล่นแทบไม่ได้เลยเรากระตุกหนักมากค่ะทุกคน เมื่อคอนเทนต์หมดลงไป1คอนเทนต์เหลืออีกหลายร้อยหลายพันคอนเทนต์ที่รอให้เล่นอยู่ เจอกันคลิปหน้า bye